อุปกรณ์ตัวนี้เรียกว่าเมนกันดูดนะครับผม เป็นเมนกันดูดของ Square D นะครับ หรือว่า Schneider ตัวนี้จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อาร์ ซี บี โอ นะครับ เป็นเมนสองปีนะครับผม สำหรับการใช้งานก็คือป้องกันกระแสรั่วไหลหรือว่ากระแสเกินนะครับ และก็ป้องกันอันตรายแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับผม การใช้งานนะครับ เราจะนำตัวนี้ใส่ เข้าไปในตู้นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อใส่อยู่แบบนี้แล้วนะครับ ด้านนี้จะเขียนว่า ตัว L แล้วก็ in นะครับ ก็จะเป็น line in นะครับ จะเป็นสายไฟที่มาจากมิเตอร์นะครับ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับผม ครับ ขันน็อตเยอะนั่นนะครับ ก็ อีกเส้นหนึ่งจะเขียนว่า N in ก็คือ neutral นะครับ สาย neutral ที่มาจากมิเตอร์นะครับ สายมิ neutral จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ขันน็อตที่ได้นั่นนะครับผม นะครับ ตัวนี้เราก็จะได้เป็นเมนกันดูดนะครับ เมื่อเราทำการ on breaker กระแสก็จะจ่ายมาตรง ขา ground ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ neutral เราจะ neutral หลักก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จะจ่ายอยู่ที่ terminal ทองแดงตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถทำการทดสอบได้นะครับ โดยการกดปุ่ม test ตัวนี้นะครับ เรียกว่า reset test นะครับ ก่อนทำการ test ทุกครั้งเราต้อง off breaker นะครับ เพื่อป้องกันอุปกรณ์ภายในเกิดความเสียหายนะครับ